คลิปนี้เราจะพามารู้จักผักแพวนะคะ ผักแพวหรือผักไผ่ ผักพื้นบ้านที่เป็นสมุนไพรอันล้ำค่านะคะ ประโยชน์มากมาย เขาเล่ามานะคะ เขาเล่ามาเราก็เล่าต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะ ทางภาคเหนือเขาเรียกผักไผ่ ผักไผ่หรือผักแพวนะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้จักกันว่าผักแพวหรือผักไผ่มีประโยชน์อะไรบ้าง ในการที่เราต้องรับประทานกันทุกวันนะคะ เป็นสมุนไพรนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสร สตอรี่ fc.Tp นะคะ คลิปนี้เราก็จะพามาชมวิวแล้วก็เอาสาระประโยชน์มาฝากเพื่อนๆนะคะ สาระวันนี้ก็คือ ผักแพวนะคะ ผักแพวคืออะไร ดียังไงนะคะ ดียังไง มารู้จักผักแพวสมุนไพรพื้นบ้านช่วยต้านมะเร็งและชะลอวัยนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะมีอะไรมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะ ก็มีสาระบ้าง ถ้าจะชมวิวอยู่อย่างเดียวมันก็ไม่มีสาระ เดี๋ยวก็ทุกท่านจะเบื่อนะคะ ทุกท่านจะเบื่อ แล้วฟังสาระไปด้วย มาให้กำลังใจแล้วก็ได้สาระด้วยนะคะ เดี๋ยวพาชมวิวก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทั้งที่มาชมแล้วก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณทุกท่านด้วย แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้มานะคะ คลิปนี้เราก็จะมาชมวิวและสาระดีๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะว่าสาระดีๆมีอะไรบ้าง ผักแพวสมุนไพรพื้นบ้านหลากหลาย หลากหลายชื่อโดยขึ้นอยู่กับท้องถิ่น เช่นพริกม้าพริกม่า เรียกกันในภาคอีสานภาคกลางตอนบน หอมจันทร์นิยมเรียกภาคกลางผักไผ่ที่บ้านครูพัฒน์เรียกผักไผ่นะคะ เราก็เรียกผักไผ่นี่แหละ ผักไผ่มีลักษณะลำต้นเป็นพืชล้มลุกนะคะ สูงประมาณ 30 ถึง 20 เซนนะคะ เป็นผักใบเดี่ยว รูปหอกแหลมนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นหน้าปกให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ สรรพคุณของผักแพวนะคะ 1ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันชะลอวัยนะคะ เพราะใบผักแพวอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเสริมสร้างภูมิคุ้มกันชะลอวัยป้องกันโรคต่างๆนะคะ ต้านมะเร็งทานผักแพวช่วยป้องกันต้านมะเร็งนะคะ 3 ป้องกันโรคหัวใจ ใบผักแพวช่วยป้องกันโรคหัวใจ 4 เจริญอาหาร ใบผักแพวช่วยกระตุ้นความอยากของอาหารนะคะ 5 บำรุงประสาท รากผักแพวช่วยบำรุงประสาท 6 เลือดลมเดินสะดวก รสเผ็ดของผักแพวช่วยให้เลือดลมเดินสะดวกนะคะ 7 รักษาหวัด ใบผักแพวช่วยรักษาหวัดได้ 8 ขับเหงื่อ ดอกผักแพวช่วยขับเหงื่อ 9 รักษาปอดนะคะ ดอกผักแพวช่วยรักษาโรคปอด 10 รักษาหอบหืด รากผักแพวช่วยรักษาหอบหืด 11 แก้ไอ รากผักแพวช่วยรักษาการแก้ไอ 12 ใบผักแพวไฟเบอร์สูง ช่วยขับถ่ายป้องกันท้องผูก มะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ ขับถ่ายดีเนาะ 13 แก้ลมท้องอืด ใบผักแพวช่วยขับลม ช่วยขับลมกระเพาะอาหาร แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ 14 รักษาโรคกระเพาะอาหาร รากผักแพวช่วยรักษากระเพาะอาหารและแก้กระเพาะอาหารพิการนะคะ 15 ท้องเสีย ใบผักแพวช่วยรักษาท้องเสียอุจจาระพิการ 16 แก้ปวดท้อง <coughs> ขอโทษนะคะ ใบผักแพวหรือดอกต้นรากแก้ช่วยอาการปวดท้อง 17 แก้ท้องรุ้งพุงมาน ใบหรือดอกต้นผักแพวช่วยแก้อาการท้องรุ้งพุงมานนะคะ ก็คงจะเป็นประเภทท้องป่องไหม 18 รักษาพยาธิตัวจี๊ด ใบผักแพวกินติดต่อกัน 5 ถึง 8 วัน รักษาพยาธิตัวจี๊ดนะคะ 5 ถึง 8 วัน รักษาพยาธิตัวจี๊ด เราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นหรือไม่เป็น กินก็ได้ 5 ถึง 7 วันนะคะ 19 ขับปัสสาวะ ลำต้นผักแพวช่วยขับปัสสาวะ 20 รักษาริดสีดวงนะคะ รากต้นใบดอกผักแพวใช้รักษาริดสีดวง 21 รักษาโรคตับแข็ง <coughs> ใบผักแพวช่วยรักษาโรคตับแข็งนะคะ 22 ลดอาการอักเสบ ใบผักแพวช่วยลดอาการอักเสบ 23 แก้ผดผื่นคัน ใบหรือต้นผักแพวคั้นหรือเอาตำผสมกับเหล้าขาวแก้ผดผื่นคัน 24 แก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย รากผักแพวช่วยแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ 25 แก้ปวดข้อปวดกระดูก รากผักแพวช่วยแก้ข้อปวดกระดูกนะคะ ปวดข้อปวดกระดูก 26 แก้เส้นประสาทพิการ ใบดอกต้นรากผักแพวช่วยแก้เส้นประสาทพิการแก้เหน็บชา 27 บำรุงเลือดลม ใบ ดอก ต้น รากผักแพว ใช้บำรุงเลือดลมของสตรีนะคะ ข้อควรรู้ ผักแพวมีสองชนิด คือผักแพวแดงและผักแพวขาว นิยมใช้คู่กันเป็นสมุนไพรนะคะ หมายเหตุนะคะ ข้อมูลในข้อความนี้เป็นข้อมูลทั่วไป ไม่ใช่คำแนะนำจากแพทย์ หากมีปัญหาสุขภาพควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ นี่ก็คือสาระดีๆ เอามาฝาก แล้วก็เป็นพวกผักไม้ ผักผลไม้อย่างนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรที่จะน่ากลัวสักเท่าไหร่ เราก็กินเป็นผักนะคะ กินทุกอย่างกินเป็นผัก อย่ากินเป็นยา กินเป็นผักแล้วจะได้เป็นยาเอง ทุกวันนี้เราก็กินพืชผักผลไม้ทุกอย่าง เราก็กินทุกอย่าง แต่มันก็ได้เป็นยา เป็นยารักษาเกี่ยวกับร่างกายของเราได้ เราทานทุกวันมันก็ไปบำรุงสุขภาพของเรา ไปบำรุงร่างกาย ส่วนไหนที่สูญเสียที่ต้องซ่อมแซม มันเป็นพวกสมุนไพรที่สามารถรักษา ไม่ใช่ว่าเรากินแล้วมันจะหาย มันยาแก้ปวด มันไม่เหมือนกับยาแผนไทย มันไม่เหมือนกับยาฝรั่ง ไม่เหมือนยาที่เขาแผนปัจจุบัน ไม่ได้เหมือนยาแผนปัจจุบันกินแล้วหายเลย มันไม่ใช่ ของประเภทนี้มันกินแล้วมันจะสะสมเข้าไปในร่างกาย ตัวไหนที่เป็นยามันก็จะไปรักษา ไม่อย่างนั้นร่างกายเราคงไม่อยู่ได้เพราะขนาดนั้น เพราะว่าเรากินทุกอย่างที่มันกินได้ แล้วก็คนโบราณเขาบอกว่าอันนี้ดีนะ อันนี้ดีนะ อันนี้ดีนะ อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่พวกพืชสมุนไพร ยาสมุนไพรก็เป็นของโบราณที่เขาสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ยังไงก็ฝากเข้ามากดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ให้ครูพัดด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ จะไม่ขึ้นไลฟ์สดนะคะ อาจจะ 4-5 วันขึ้นครั้งหนึ่งนะคะ ก็ถ้าวันไหนไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดก็จะมาทำคลิปแบบนี้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจก็แล้วกันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกคนรวยๆ นะคะ